สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเกมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา เผยเทคนิคการเล่นShisuiเบื้องต้นนะครับผมเป็นทางด้านของพวกการ combo ยังไงอะไรยังไงก็ท้ายคลิปจะมีสอนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการเอาShisuiอ่ะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ มีอยู่2แบบนะครับ คือตอดกับ combo เลยนะทุกคนดูซิว่าอันไหนมันจะได้นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไปอุ้ยกินแล้ววะมาขยับกูก่อนนะ
กูก็ได้มา
โอ้มึงผลเนี้ยกากกว่าฟรีไม่เปลี่ยนผลเถอะ
มาให้มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะมาเถอะไม่ต้อง
โอเคทุกคนมาเนี่ยผมมาจะหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเอาแบบว่า combo เลยนะครับผม combo แบบว่าธรรมดาธรรมดา basic basic ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับผม เปิดอันนั้นยังนี่ไม่ได้เปิดเลย
แล้วใครเขายิงกูอะ
ก็คือที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็คือปุ่ม Z พังนะครับผมก็เพิ่งได้มาอ๋อ เพิ่งได้มาไม่กี่วันเองนะครับปุ่ม Z เนี่ย ก็คือผมเป็นคนที่ดูดไม่ค่อยแม่นนะทุกคน ก็อย่าว่ากันเลยนะครับผม
ยิงไม่โดนเลย
โอ้ กูไม่โดนเลยอะ
ฟิล์มท่าซีผลบาเรียมันโกงมากเลยมันจับมันล็อกได้เลยอะแล้วมันก็พาทุ่ม
เอาไอ้ตี้ยิงเพื่อ
พี่
ผมโดนแข็งเอ้ยโดนขัง
เย็ดเย็ดดีดีดี
เดี๋ยวทุกคนถ้าทุกคนทำเราก็จะตึงอยู่นะ
พี่ฟิล์มมันหนีได้วะเหี้ยแม่ง
เค โอ้ย
โอ้ my god
เอาผมขยับเอาเน็ตปิง
เจ้าทะเลเกิดไปหนึ่งหนูขอไปตีเจ้าทะเลก่อนนะ เจ้าทะเลไม่ใช่เจ้าเลย
เยส
เออตายแล้ว
<laughs> combo มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับทุกคนแต่ต้องมีคาบูชานะ
แหนม .com อะไรวะ
เรียบร้อยทุกคน
กูไม่นะข้างหัวกูเกม22,000
<laughs> ก็นี่นะครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับ combo นะครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปมีสอนเพิ่มเติมอีกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูแบบตอดกันเลยนะครับทุกคนแบบตอดเลยนะตอดก็จะมี2อย่างนะครับผมก็มีแบบตอดทั้งแบบ ยังไงอะ ตอดแบบเจ็บกับตอดแบบว่าตอดแบบกวนประสาทก็มีนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนแต่มันค่อนข้างที่จะยากหน่อยอยู่นะทุกคนคือ superhuman เราต้องแม่นจริงนะ
14 ล้านโป14 ล้านโป
เอาเฮ้ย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 โอเคทุกคนเมื่อกี้เหมือนจะมีโปรหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับก็คือ ผมจะมี combo 2หมัดนะครับผมก็เป็นหมัด2หมัดเลยนะว่าแบบว่าไงอะ เป็นหมัดที่ค่อนข้างแบบแรงเลยหมัดสายฟ้ากับหมัด superhuman มี2 combo ครับท้ายคลิปอย่าลืมท้ายคลิปนะครับผม
โอ้ย
อันนี้ผมมาสอนในด้านของ superhuman นะครับใครอยากให้มีคลิปสอน Shisui ใช้หมัดสายฟ้าลากค่าหัวผมจะทำให้ดูนะคือโคตรแรงอะคือผมพูดจริงๆมาผมจะเอากับน้องผมนะครับทุกคน
กูบอกเกมเกมกูบอกเกม
ผมมันร้อนลิซ่า
ถ้าเสียงแบบดิสผมกระตุกก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่า ผมทำอะไรหลายๆอย่างแล้วเหมือนเน็ตมันนั่นนะทุกคน
ไม่โดนวะ
โอเคอันนี้ผมแบบเล่นแบบผมจะเล่นแบบต่อนะทุกคน
เป็นเพื่อนแล้วกูไม่ชอบค่อยชอบที่หน้ามึงแล้วอะ
โอ้ย
ไอ้นี่อยู่ก็มันหนีมึงอ่ะโอ้หนีกูอ่ะ
เย้พี่ตี้ตึงว่ะ
เอาไว้ไก่
โอ้ยเน็ตผมปิงหรอ
หงอด้วย
นี่เขาจะเสือกไว้เกม
โอ้เสียงฟิล์มโคตรกระตุกอะ
ตายไก่เกิน
<laughs> ทุกคนแบบเสียงเพื่อนในที่ผมอาจจะแบบหน่อยนะทุกคน
หลุดเหรอวะ หลุดเหรอเกม
ไม่
ไอเน็ตหรือว่าคุณกู
มาเป็นนี่เน็ตผมไม่เน็ตกูนี่แหละ
เน็ตผม
ไม่ภาษาลูกคุณหนูหน่อย
ตายหาไอ้ไก่
กูยิงโดนพี่เกมมันพี่เกมมันไม่นี่วะ
หนีทำไมอะไก่เกิน
คนแบบเมื่อกี้ก็เป็นตอดนะทุกคนแบบนี้ก็เป็นตอดเลยเมื่อกี้
อื้อหือ
โหโคตรแรง
Yes my right เมื่อไหร่ตายมัน มาหนูได้ดี
กอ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 มันก็มึงกอ
เย้ พี่ตีร้องเพลงหน่อยไง
เย้ตีแม่งแม่นว่ะกาดเจอกูได้มึงไงไอ้ไก่
เย็ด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 ผมว่าจะแพ้ด้วยทุกคนโอ้ตึงอยู่นั่นนี่ก็ไม่ทำผมหรอก
เกมมันควรจะเสือกอะ
กูจัดให้
กูตาย เออ ทุกคนอีกรอบหนึ่งทุกคน มาดูเหมือนเน็ตผมปิงๆยังไงก็ไม่รู้นะมาเดี๋ยวเรามาต่ออีกรอบเลยทุกคนมา
กอกออูกอกอก็มึงกับเมืองไกล
โอ้ยที่นี่เขาหนีกูอะเกม
โอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยมานะทุกคน
ไหนเย็นนั่นอยู่ไหน
กออกออู้กออแบบแรมพี่โกะเมืองไทย
เย็ดเย็ด
ชาร์จกูลุยสัตว์
เอ้ยใครนั่น
เมื่อกูเปิดไม่ได้มันฝั่งมารีนอะ
เอ้าเฮ้ยใครเนี่ยเอ้าเอ้าเกมลง
ไม่รู้ไม่ใช่กูไม่ใช่กูตีไม่ได้นะ
เกม
สู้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 
โอ้ยเชี่ยใครมาเติมเลยเนี่ยทุกคน
จะตายอ่ะ
ผมว่าผมอาจจะไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับน้องผมแล้วนะทุกคนผมว่าผมต้องไล่เคลียร์พวกนี้ก่อนวะ
กูตายเกม
มาเตี้ยเตี้ยอะไรมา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 
ตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้เบื่อว่ะ
ไม่เชี่ยใครรู้มึงจะไปรู้ไหมอ่ะ เย็ด
นี่ไม่ทำตัวปัญญาอ่อนว่ะเดี๋ยวกูจะฆ่าพ่อพ่อโคตรแม่ไม่ให้ดูไอ้เหี้ย
โอ้4 ล้านเลยเหรอ
หนีทำไมไก่
ยิงกูเพื่อ
โอ้กูจะตาย เออกูกะกับกะอูกะอับ น่ะพี่โกะเมืองไทย
เอ้ยพวกเหมือนตึง
หนีไว้เกมมันใช้มาบ้านหนีไว้โคตรเหี้ย
มันดิเกมมันดิ ตาย
สวย อย่าเอาผมลุมอย่างนั้นอย่างนั้นเลยนะทุกคนมันใช่ผลพระเหรอ เอ้ยเดี๋ยวผมไปโคเลเซียมดีกว่าไปโคเลเซียมดีกว่า เฮ้ย
เหี้ยอะไร
ไม่ใช่ เดี๋ยวไปนั่นดีกว่าเขาเรียกอะไรนะไอ้เกาะไอ้นั่นอะ
อ่ะ
เกาะไฮดาอินแลนด์นะครับคนคลิปนี้มันก็9 นาทีแล้วโอ้ชิวๆเลยตัดชิวๆเลยทุกคนผมแบบ อยากทำคลิปนะปุ่มสั้นก็เอาดูมันเหลี่ยมทุกคนดูมันเหลี่ยมครับ
อะไรคิดไปก่อนเขาเรียกว่าเหลี่ยมเว้ย
เชี่ยได้เหรอ
ก็ฮอกอฮูก็ฮอกอ
<laughs> กาฮูกาฮักกาฮูกาฮักมาดีแลกกันไปเลย กาฮูกาฮักกาฮูกาฮักอะ เรียบร้อยแล้วทุกคนจังหวะนี้ยังไง มาครับจังหวะนี้ เยสกาฮูกาฮักครับทุกคน เอาแล้วกูได้แล้วเออบูม เรียบร้อยทุกคนผมเก่งไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรอน้องผมมาแล้วจะมาสอนคอมโบกันเลยนะครับผม ตอดกับไม่ตอดนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยคือคลิปนี้ทุกคนอาจจะ
มันตายยังไง
เดี๋ยวบอกโอเคเดี๋ยวใครให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับอยากเอาให้ผมเอาค่าดาบบิ๊กมัมไปล่าค่าหัวก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลย
อีมาเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนทางด้านของ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าตอดกับไม่ตอดมันดียังมันมีดีกันยังไงนะครับผมว่า ตอดมันหลุดตรงไหนตอดมันมีโอกาสหลุดไหมทำ combo มันมีโอกาสทำยากหรือง่ายก็ ผมจะบอกว่าก่อนว่าโอกาส combo อ่ะมันก็มีเยอะนะทุกคนถ้าทุกคนอ่ะ <laughs> ถ้าทุกคนนะครับถ้า ยิง combo ฉากโดยก็คือง่ายมากเลยครับ combo คือน่าจะติด เกือบ 100% เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมมา combo ให้ดูเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดู combo กันเลยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง โอเคแบบอันนี้แบบ combo นะทุกคน จะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนจาก superhuman เป็นอันนี้ก็ได้นะทุกคนคืออันนี้ก็จะแรงเหมือนกันนะแต่มันค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู combo แบบเดี๋ยวไปดู combo แบบตอดกันเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับผมเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าแบบ ตอด มันจะเป็นยังไงโอเค เลือดมันก็จะประมาณเหลืองแดงๆนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูแบบตอดกันเลยนะทุกคนแบบตอดมันจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มา อยู่นิ่งถ้าตอดก็จะประมาณนี้นะครับ สอง skill เลือดเหลือง เนี่ยตอดก็จะประมาณนี้นะครับ ตอดก็ประมาณนี้แหละทุกคนหรือว่าใครถนัดแบบมือเร็วๆอีกก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับก็คือเราหาจังหวะตอดใช่ไหมทุกคนตอดเสร็จปุ๊บแล้วก็หาจังหวะล็อก superhuman ก็ มันเป็นการตอดนะทุกคนมันไม่ใช่ combo นะครับผมก็ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอหมัดสายฟ้าไปเดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนไปเล่นหมัดสายฟ้าแบบ เลยนะว่าหมัดสายฟ้ามันแรงก็จริงนะมันมีโอกาส one shot สูงมากเลยทุกคนมาผมนะผมมาแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยตีอยู่นี่ตีอยู่นี่ combo ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ผมจะขึ้นไว้ในบนจอเลยนะผม เนี่ยประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็อันนี้คือ combo แบบไม่มี Z ตัวนี้นะเดี๋ยวผมรอแบบมี Z นะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เอาขอลองขบวนหน่อยเกม ขอลองขบวน
โอเคทุกคนมาดู combo ที่2นะครับก็ combo ที่2ก็จะประมาณนี้นะครับผมเปิด PVP ยังไม่ได้เปิดไปละ
คนเสือกเดี๋ยวมีคนเสือกเกมเดี๋ยวมีคนเสือกระวังระวัง
โอเคเดี๋ยวเรามา combo ที่2ใส่เฮียนี่เลยนะครับ แล้วขัดไปแล้วก็อย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับผมก็
โอ้1,059เลือด
โอเคเหลือ1,059นะครับผมก็ถ้า buff น้อยกว่าเราน่าจะตายนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะมือไวนะครับผมก็ เนี่ยครับก็ตายแล้วนะครับก็คือชิวๆอะ
สัตว์
แต่เอาจริงๆถ้า คนดูแบบ
ว่าแกว่าของมึงอ่ะ
เก่งจริงๆมาหานี่คือ combo สุดท้ายแล้วทุกคนมาผมคิดออกแล้ว มาตีมาตีมาอยู่นิ่งตีอยู่นิ่งๆขออยู่นิ่งๆขอทีเดียว มาทุกคนมาทุกคนมาดู เนี่ยทุกคนอย่างนี้ก็ได้นะ
เอ้ยอันนี้แรงเอ้ยอันนี้แรงกว่า1,248
นี่ครับก็ จังหวะที่ทำอย่างเงี้ย ปุ๊บแล้วเราก็แดชหนึ่งทีแล้วก็ข่วนนะครับแล้วก็ อย่างเงี้ยตาม combo เลยอะตามที่เห็นเลยทุกคน ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้คือแรงจริง นะครับผม ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ไม่ใช้แบบไหนถนัดแบบไหนก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับก็ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดติดตามนะครับผมโอเควันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย